นี่คือโรงแรมห้องพัก ที่กักตัว สิบสี่ วันนะคะ ชื่อโรงแรมยังยัง ไม่ได้อ่านจำไม่ได้แล้ว แถวหัวลำโพงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าห้องดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำ มีอ่างแช่ ตัวด้วย เขาให้พักห้องละหนึ่งคนนะคะ ไม่ ไม่ให้พัก ร่วมกันค่ะ โอ้ยมีน้ำ กิโลเนี่ย มีน้ำดื่มให้ มี ตู้เย็นน้อยให้ คนเดียวนอนสองเตียงค่ะ อ่า กระจก บานใหญ่ มีทีวีให้ด้วย โต๊ะกินข้าว ก็ จะประมาณนี้นะคะ ห้องกักตัว สิบสี่ วันห้ามออกไปไหนเด็ดขาดค่ะ สิบสี่ วัน อันนี้บรรยากาศดูออกไปนอกหน้าต่างข้างนอกนะคะ ก็